สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ คุณแม่กับพี่เจนนะคะ ก็จะมา อาบน้ำให้น้องนะคะ ตอนพี่เจนอาบน้ำตอนพี่เจนชอบเล่นน้ำพี่เจนจะเอาน้องไปอาบน้ำด้วยนะคะแต่ถ่ายวิดีโอไม่ได้เนาะมันโป๊ใช่ไหมคะ
ฮัลโหล
แต่ว่าวันนี้พี่เจนจะมาอาบน้ำให้น้องนะคะ มาสาธิตการอาบน้ำให้เพื่อนๆดู
ปิดแป๊ะ
เดี๋ยวไปดูของเล่นกันก่อนว่ามีอะไรบ้างนะคะ ที่อยู่ในของเล่นชุดนี้ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูกันเลย
เอามาดูค่ะว่า เพื่อนๆมาดูนะคะว่าของเล่นที่เราได้มาในเซตนี้มีอะไรบ้างนะคะ
ถ้าไม่พูดนะ
มีอะไรบ้างคะ นี่คือ
คือ กำลังอาบ
อ่างอาบน้ำ
น้ำ
นี่มีช้างน้อยด้วยเอาไว้กดนะคะ ตรงนี้เวลาเราเอาน้ำใส่เนี่ยน้ำใส่น้ำเต็มอ่างเลยเดี๋ยวน้ำก็จะขึ้นมาข้างบน
ลง
ตรงนี้เอาไว้ทำอะไรคะ
ไว้ที่ปั๊มน้ำให้มันออก
ไว้ปั๊มน้ำให้มันออก สายยางเราก็เสียบลงไปนะคะ มีฝักบัวด้วยเอาไว้อาบน้ำอยู่ตรงไหน
ตรงนี้
ฝักบัวอยู่ตรงไหนคะ ที่เป็นเอาไว้ฉีดน้ำ
นี่ค่ะ
อ่ะค่ะ ต่อเลย
ต่อก่อน
ต่อก่อน
หลุดสายยางหลุด ทัว
ต่อสายยางก่อนค่ะ
สายยางหลุด
เสียบไว้
โอเค
โอเค มีอะไรอีกคะ นอกจากอ่างแล้วมีอะไรอีก
มีน้อง
มีเบบี
บีบีตัวน้อย
ที่สำคัญต้องมีเบบี
มีขันตักอาบน้ำ
ไม่เห็นค่ะ มีขัน ใช่หรอ
ไม่ใช่ของเล่น
เป็นของเล่นสำหรับเด็กนะคะ เวลาเราเล่นอยู่ในอ่างก็จะมีของเล่นพวกนี้ลอยให้น้องเล่น
เดี๋ยวพี่จะได้บีบอันนี้ให้ดู
อันนี้ไม่มีค่ะ อันนี้เป็นที่ตกปลา เอาละ เสียงดังเกินไป นี่ก็เป็นปลาดาวค่ะ
ปลาดาว
เป็นรูปดาว
เดี๋ยวพี่จะอันนี้ให้มีจ้ะ
ก็ไม่เห็นสิ ดูสิคะ กล้องเราอยู่ตรงนี้ ไหน กล้องเราอยู่ตรงนี้
ตาเป้ หนูมาอาบน้ำให้น้อง
อันนี้จะเป็นของเล่นที่มากับอ่างนะคะ อ่างอาบน้ำเด็ก
อันนี้คือครีมอาบน้ำอันนี้คือ
ครีมอาบน้ำที่เป็นของเล่นไม่มีอะไรอยู่ในนี้ใช่ไหมคะเป็นของเล่นแบบปลอมๆนะคะ
ใช่ค่ะมันคือของเล่น อันนี้คือ
อันนี้คือ
ครีมจากผม
จริงๆอันนี้คือครีมอาบน้ำ shower gel เหมือนกันค่ะ ใช้ได้เหมือนกัน สระผมก็ได้ เป็นขวดปลอมๆ ปั๊ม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 
ถ้าทำอย่างนี้ ถูถู
โอเคเราจะมาอาบน้ำให้น้องกันได้แล้ว
ปะ
ป้าเจน แม่เปิดน้ำให้นะคะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่เรียบร้อย
เดี๋ยวเราจะต้องเติมน้ำก่อนนะคะเราจะต้องเติมน้ำลงไปในอ่างอาบน้ำให้น้องก่อน
ปี๊บปี๊บปี๊บ เจอ ไป
ช้าๆสิคะช้าๆพอน้ำเต็มแล้วนะคะพอเราปั๊มตรงนี้เนี่ยมันก็จะมี อะไรออกมาคะ
นาอุ้ย
มีน้ำออกมาทางฝักบัว นะคะเราก็จะปั๊มเห็นไหมคะน้ำก็จะออกมาแบบนี้ นะคะเป็นที่ปั๊มน้ำสำหรับเด็ก ของเบบี
เหมือน
โอ้ยอย่าไปถูหน้าน้องสิคะ
แม่มันคืออะไรตัว
เอาล้างน้องก่อนแม่ต้อง เอาน้ำฉีด จับสายยางไว้ค่ะ พี่เจแม่จะเสียบ
เราจับแล้ว
ให้หนูปั๊มเอาน้องไปล้างหน้าก่อนเร็วๆน้องแสบหน้า เวลาอาบน้ำให้เด็กอะเหมือนหนูนั่นแหละ หนูต้องไม่มีแชมพูเข้าตาไงน้องเป็นเบบีอยู่ ไม่อย่างนั้นหนูก็จะต้อง ให้แม่เอาน้ำฉีดให้เห็นไหมเวลาหนูอาบน้ำนะ ล้างหน้าให้น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้
เอาสบู่ถูให้น้อง
เวอร์
ขึ้นไปนอนอยู่แบบนี้นะคะอย่าให้หน้าน้องเนี่ยอย่าให้หน้าน้อง มาจมน้ำลงมานะคะเดี๋ยวน้องจะ สำลักน้ำพี่ อย่าไปถูหน้าค่ะจับที่ตัวค่ะจับที่ตัวเลยสองข้าง ไม่ต้องยกขึ้นมายืนก้มลงไป
เอ๊ะแนวพอมันยังไม่ โอเคเรียบร้อย
ล้างแล้วเรียบร้อยเปิดกดสายยาง เสร็จแล้วเราก็จะปั๊มน้ำฉีดน้ำให้น้อง ล้างดีๆเอาอย่าเอาหัวน้องจุ่มลงไปดิน้องสำลักน้ำแล้วนะ เอาน้องตั้งขึ้นแบบนี้น้องก็ต้องยืนเหมือนพี่เจนนั่นแหละเวลาอาบน้ำน้องก็ต้องยืนแล้วหนูก็จับน้องให้อาบน้ำจับอย่างนี้
อุ้ย เดี๋ยวพี่ล้างมือก่อน
แม่ก็ช่วยพี่เจนอาบน้ำให้น้องนะคะ เพราะว่าพี่เจนเอาน้ำฉีดหน้าน้องอย่างเดียวเลยน้ำเข้าหูเข้าตาหมดแล้วถ้าเป็นแบบนี้พี่เจนร้องไห้ตายเลย ไม่ได้ถ้าแบบนี้นะ พี่เจนตีฟองใส่ค่ะพี่เจนบอกว่าพี่เจนจะทำอ่างให้มันเป็นฟองเยอะๆก็จะเอาน้องไปนอนแช่ไว้นะคะ
มันไม่มีความมัน
เหมือนจากุชชี่เลยอ่ะมีฟองเยอะๆนี่ฟองจริงนะคะไม่ใช่ฟองปลอมๆนะคะพี่เจนขอเอาครีมอาบน้ำมา ต้องตีฟองแล้วก็เอา น้องไปนอนแช่
ไม่มีฟอง
ต้องตีให้เป็นฟอง เอาทีนี้ก็เวลานอน น้องก็จะต้องไปนอนอยู่แบบนี้นะคะ
จะเอาเองอ่ะ
อุ้ยทำไมน้องไม่นอนล่ะน้องลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องเลยพอแล้วพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะเยอะเกินไป
โอเค พี่ที่ให้เล่นของ
ไม่อาบน้ำให้น้องแล้วเหรอ
ไม่ จะให้น้องเล่นน้ำ
เหรอให้น้องเล่นน้ำอย่างเดียว ตัวนี้ปั๊มขึ้นตัวนี้อย่าลืมนะคะ ว่าเป็นที่ปั๊มขึ้นมาพี่เจนกดสิ นี่ค่ะ ปิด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 
ปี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 
ปิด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  ก็เป็นความสุขของเด็กๆค่ะ เป็นความสุขของเด็กๆก็ปล่อยให้เขาเล่นไปนะคะ ของเล่นทำมาก็เพื่อส่งเสริมพัฒนาการของเด็กๆสมวัยของเขานะคะ เขาเป็นวัยเด็กก็ต้องชอบเล่นเป็นธรรมดา แต่เพียงแต่ว่าพ่อแม่เราก็ต้องเลือกของเล่นให้เหมาะสมกับเด็กเท่านั้นเอง ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ พี่เจนยืนนะคะ
จบคลิปแล้วค่ะ เด็กๆ เดี๋ยวพี่เจนพาน้องไปแต่งตัวก่อนนะคะ พี่เจนอาบน้ำให้น้องเสร็จแล้ว ฝากเพื่อนๆทำอะไรเอ่ย
กดติดตาม
กดอะไรอีก
กดกระดิ่ง
ให้พี่เจนกันเยอะๆ เนาะ ใช่ไหมคะ
ใช่
จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย